แล้วก็มาเดี๋ยวด้วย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 
มาว่าพูดเล่นแล้วด้วยแล้วไม้มาแล้วด้วย
คอยดูเอาคืน
ฟองมาเยอะๆได้
ผม
มาตาจ้าเด้อมายังไม่มีไอ้บอกมายังมีมาตา
ไอ้วายขึ้นมาเร็วเร็วว้าว
เหมือนจะตีจริง
ค่ะก็จะ
ก็ดีตีได้นะได้
เลยอะ
เร็วเร็วเร็วไอ้บ้า
เจ็บ
ไอ้นี่คือเปียจิ๋ว
อืม
คนอีกคน
ของน้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็มามัดผมให้
ไอ้บ้า
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม
ร้องเลยอ่ะ
เจ๊งตำรวจ เอาวะเดี๋ยวเจ๊งตำรวจมา
มามาเธอกลับมา
เอาวะ
มามามา
เดี๋ยวเจ๊งตำรวจ
มา
เปีย
เร็ว
ก็ว่าเปียจิ๋วอันนี้โคตรสวย
อย่าให้เวลานะทำไมคืนนะ
เร็ว
อย่าเพิ่งตักใหม่ไปทำก็คือเช่า
มากลับบ้าน ไปดากลับบ้าน
ไม่เอาแต่ไม่อยากกลับแล้วแต่อยากเรียกกล่องมามาให้ด้วย
เอาก็มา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 อยากกลับบ้านเหรอ มาจะถักเปียให้ก่อน ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อน
ไม่ไม่เล่นคอมเหรอ
ฮะ
ไปดูคอมเหรอ
ไม่ต้องน้องเล่นเขาไม่เป็นอยู่น้องเล่นพังอีกเนอะแต่ดากำลังแต่ดากำลังถ่ายคลิปพวกเธออยู่เย้เอาไปลงใน YouTube
อาหันหน้า
คลิปนี้แหละต้องหาเออ
ถ่ายคลิปเหรอเฮ้ยอย่านะ พี่ใส่แว่นอยู่อย่าถ่ายพี่อะ
ไม่ถ่ายถ่ายพวกที่เล่นกัน
ถ่าย ห้ามถ่ายพี่นะหุยน้อง น้องหันข้างมาจะหันหันข้างหันข้างพี่จะถักพี่จะ
อยู่ไหนแล้วนี่
ถักเปียด้านข้างให้
เหมือนได้ด่านไม่ยาตลกว่า
สวยๆเลย พี่จะถักเปียด้านข้างให้น้องนะคะทุกคนคือน้องเป็นคนที่เหงื่อออกน้อยคือเราจะถักเปียให้
ตลก
รอบนี้ค่ะ
อะไรคุณ
รอบนี้เป็นผมเปียจิ๋วนะคะ อ่า ผมเปียจิ๋วด้านข้างค่ะไม่ใช่ด้านหน้าค่ะด้านหน้าค่ะน้องมา
ตะกอน คุณอ้วกตายแล้วกา เอาอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ผมเปียจิ๋วก็ทำยากหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราใช้ผมเป็น ก็จะแบ่งผมกันนะคะ ก็ยาก มันยากเกินแล้วล่ะ ผมเปียจิ๋วๆแบบน้องอะ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
ปะเรากลับบ้านไม่ต้องเล่นแล้วคมอะกว่ามันตามจะกลับมานานอยู่
เออ ช่างแหละ
ไปก็ว่ากลับบ้าน
จะแม่ว่า
ด่ามือถือเอากลับไปได้แล้ว